สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมมีนเนี่ยนนะครับวันนี้นะครับผมจะมาลองกลองแบบกลองทิพย์นะครับเรียกว่าเป็นกลองทิพย์แต่ไม่ได้หมายถึงบุหรี่นะ <laughs> หมายถึง กลองนะครับเป็นกลองที่จับเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะตีได้โดยที่ไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับเป็นกลางอากาศนะครับมันก็จะจับเซ็นเซอร์นะครับจับการเคลื่อนไหวของเรานะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับแพ็กเกจมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนะเซ็นเซอร์มันจับได้เสียง snare ดังเลยตอนนี้นะครับแพ็กเกจเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีไม้กลองมาให้ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดเสียงไว้อยู่นะครับเซ็นเซอร์มันก็จะจับไป ข้างในก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างนะครับแต่ผมเอาออกมาหมดแล้วนะครับเซตไว้หมดแล้วนะครับก็มีไม้กลองนะครับมีกล้อง นี่นะครับเป็นกล้องที่เอาไว้จับเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ มีไฟนะครับเพื่อให้มันสว่างนะครับมันก็จะสะท้อนไปเวลาก็จะ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับแบบนี้ นะครับมันก็จะจับความสว่างนะครับ ก็คือเนี่ยอย่างไม้กลองมันจะมีหัวแบบนี้ใช่ไหมนะครับมันก็จะจับความสว่างอย่างนี้นะครับนี่สมมติว่าผมเหวี่ยงอย่างนี้เห็นไหม มันก็จะมีการขยับในนั้นนะครับรวมถึงกระเดื่องนะครับก็คือเราจะติดไว้กับขานะครับเราจะติดไว้แบบนี้ เป็นอย่างนี้นะครับมันจะเป็นแสงนะครับข้างนี้ด้วยนะครับเป็นแสงที่สะท้อนไปในจอนะครับทีนี้เดี๋ยวลองไปลองดูกันว่าตอนที่ตีมันจะเป็นยังไง นะครับ ครับผมก็จะสังเกตว่านะครับด้วยความที่มันเป็นเซนเซอร์มันก็จะมีความแบบยากลำบากนิดนึงในการลงนะครับจริงๆเราสามารถเซตหน้ากลองของตัวเองได้นะครับอย่างอันนี้ที่ผมทำก็คือผมเซตของผมเองนะครับ ว่าอะไรควรจะอยู่ประมาณตรงไหนนะครับแต่ว่า สำหรับผมผมคิดว่ามันเหมาะนะครับสำหรับคนที่ชอบตีกลองอย่างผมอย่างเงี้ยคือผมชอบตีกลองเล่นๆนะครับแล้วก็ ยังไงชอบตีกลองลมเอาง่ายๆแล้วมันก็คุณภาพเสียงดีนะครับอย่างน้อยก็คือ sensitive ของมันอ่ะก็สามารถตั้งได้นะว่าเราต้องการให้มันดัง แบบโดนนิดนึงแล้วดังขนาดไหนนะครับแถมมันยังแบบรับการที่แบบ โดนนิดนึงแล้วก็ดังอ่ะดังเป็นแบบเบาๆอ่ะคือค่อนข้างละเอียดพอสมควรเหมือนกันนะครับก็ลองไปดูกันนะครับชื่อว่า aerodrums นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็ฝากแชร์เพื่อนๆดูด้วยเนาะนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันสวัสดีครับ